นี่ไงเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อน
อย่าเทน้ำแข็งเยอะนะมึงมันเสียรสชาติ
เป็นยังไง
นี่ไงเนี่ยร้อนๆเลยนะร้อนๆเลยผมขโมยจะหม้อจากบ้านพี่ ร้อนๆเลย
อันนี้แล้วคือหม้อนี่ใครทำอ่ะ
เซนครับ Official
เอ้ยตื่นตื่น
นานแล้วมีอะไร ฮะ
ฮะ
ลงไป
ลงไปอะไรวะเนี่ยเด็กเส้นเนี่ยโอ้โหไม่ติดว่าแก๊งด้วยนี่กระทืบเลยเนี่ยไป
อะไรวะเนี่ยมาทำไม
น่าเบื่อพี่อะไรเนี่ย
มาทำอะไรที่วัดวะ
นั่นดิพี่
ตามใจเราดิ
อะไรพูดอะไรวะพูดไม่รู้เรื่องเลย
พูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรเนี่ย
เออ
เจอ
อะไรเนี่ย
ครูใหญ่เสร็จแล้วอาจารย์มา
สู้ๆกับ
ตื่นสายกันจริงเลย
นอนดี
อะไรพอ
ไปเนี่ย
มาให้อะไรนอนที่นี่เนี่ยโอ้วัดอะไรเนี่ย
โอ้มาทำไมเนี่ยโอ้
นั่นดี
ไม่มีแล้วงั้นกลับเลยนะ
เจอกันสวัสดีครับ
กลับมาก่อน
กลับ
วันนี้เราจะมาเข้าค่ายธรรมะกันเป็นเวลาวัน
ทำไม เดี๋ยว
น่าเบื่อ
ทำไมต้องพวกผมด้วย
ก็ไปทำอะไรไม่ดีเยอะนี่ก็เลยมาที่นี่แล้วกันบำเพ็ญประโยชน์กันซะ
เราก็โดนเราไม่ใช่เหรอเราไปแล้วอะ
คือให้มาเลี้ยงหมาใช่ไหมก็ดีไปที่นี่ใช่ไหมอาจารย์
อะไร
เลี้ยงหมา
ไม่ใช่ ไม่ได้ให้มาเลี้ยงหมา
มาทำ
อะไรผอไม่อธิบาย
ฟังผอ
วันนี้เราจะมาเข้าค่ายธรรมะกันเวลาเป็นเวลา1 วันเต็มๆ
โอ้โห
เราจะมีผอกับอาจารย์คอยดูแลด้วย
โอ้ๆกูจะกลับบ้านแล้วอาจารย์1
วันอาทิตย์แท้
ชั่วโมง
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหนไม่ได้
เบื่ออาจารย์ผมไม่ไหวแล้วอาจารย์เจอที่บ้านเจอไปละ
คิดว่ามาเที่ยวแล้วกัน
เมื่อคืน
เอาว่าสู้ๆนะคะทุกคนลาไปละ
งั้น นอนก็ได้ไป
ไป
นอนต่อ
เอ้ยอย่าพึ่ง
ก็ได้อะไรให้รีบทำให้รีบเสร็จจะได้กลับใช่ไหม
ไปใช่ไปที่วัด
งั้นยอมก็ได้
เอาง่ายๆถ้าผ่านเอาง่ายๆถ้าผ่านวิชานี้อาจารย์ให้เกรด 4โอเค
ใช่อะไรเกรด 4รีบ
พูดอย่างนี้นี่มึง
เป็นรู้เรื่องอะไรวะ
ก้าวไปอยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อน
โอ้ดูตัว
มาไอเสีย
ทรยศอ่ะพี่ไม่ไหวเลยว่ะ
ไม่ได้
แนวดำเดียว
เออ
ก็ได้อาจารย์ไม่ต้องผอไม่ต้องกุมขมับแล้วอ่ะพาไปหาพระสักทีอ่ะไปฟังธรรมะ
อย่างอื่นเลยผอลืมยึดโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ได้เอามา
ไม่โอ้โห
ไม่ได้
โอ้โหเพิ่งโพสต์อะไรทักไปเมื่อกี้เอง
มาเอามากันให้หมด
ไม่อาจารย์
อะไรวะ
ผมไม่ได้โอ้โหโทรศัพท์ออก
ก็นี่ไงโทรศัพท์ผม
โอ้ย
ไม่อาจารย์เผื่อหายกันอ่ะแล้วติดต่อกันยังไง
ใช่
เอาเป็นว่าเอามา
ก่อน
โอ้กะจะลงไอจีสักหน่อย
โอ้อะไรวะแม่ง
ยัก
กูอยากผอแม่งเอ้ยเหี้ย
เนี่ยสัตว์ไอ้ก้าวเดือด
เอ้ยอย่างน้อยที่นี่ก็ดีนะพี่มีท่อมด้วยหลัง
เฮ้ยเราอ่ะ
ใช่เหรอพี่เหรอ
ฮะ
ถือกู
อ๋อโทษเอาไป
ได้เดี๋ยวรอฟังพาเสร็จก่อน
ได้พี่ได้
อะไร
นี่
โชว์ของดีให้ดูเฮ้ย
อ๋อ
มุงอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยจะเปล่าครับ
ไอ้จาน
เมื่อกี้โดนย่าบาดอาจารย์
เพื่อนย่าบาด จะเดินตามหลวงพี่ทำไมเนี่ย
มียาให้ไหมอาจารย์
แล้วจะเหนือกันทำไมนี่
อาจารย์ผมต้องหาแม่ก่อนนะครับผมขอโทรศัพท์ก่อนได้ไหมอ่ะ
เอามาคืนด้วยนะ
ไม่
เอ้ยดื่มอะไร
เอามาคืนด้วย
โทรศัพท์
ครับผอครับ
ขอด้วยพี่เอ้ยพี่ขอด้วยพี่
เอาไป
น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไร
เฮ้ย
ไม่ยา
ยา
หลวงพี่เอาเห็ดด้วยไหมครับหลวงพี่
อ๋อเห็ดเก็บไว้ทำซุปก็ได้
พี่ดีม
อะไร
นี่ผมยาไหมพี่นี่ยาผมเก็บยาได้
โอ้เยี่ยมเลย
เดี๋ยว
หลวงพี่
อัน
ไหมครับ
ยาหวาน
หลวงพี่ลองดูหลวงพี่
ยาหวานหลวงพี่ยาหวาน
ยังไม่เกินเที่ยงฉันได้ยังไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินเที่ยงฉันได้ยาหวานนี่ลองดู
เดี๋ยวเฮ้ยคือคืนนี้พวกเองอย่าไปบอกครูนะคืออาตมาแอบปลูกไว้เอาไว้กินตอนกลางคืนนะ
เยี่ยมหลวงพี่เดี๋ยวคืนนี้ผมไม่หา
เห็นแล้วหลวงพี่เห็นแล้ว
แล้วคืนนี้ไม่อะไรสนุกแล้ว
พี่แอบแซ่บไอ้เหี้ย
ไง
ขอเราทั้งคืน
ไว้เนี่ย
กูจะทำหลวงพี่จะบอกนะว่าวัดที่เนี้ยแม่งคือไม่มีอะไรดีเลยเว้ยเนี่ยเอาชุดเนี้ยเห็นไหมดำเปื้อนเนี่ยมันไม่มีไงเราไม่มีตังค์ไง
อาตมาก็รู้นี่
อาตมาก็รู้อะไรมึง
อาตมาอะไรของมึงมึงท้าเลย
หลอดอะไรเนี่ย
ก็เป็นพอน้ำเมื่อกี้อะพี่
นั้นเอาคืนมาเลยหลวงนั้นหลวงพี่ไม่ให้แล้วช็อตเนี่ยแบบเนี้ยไม่เอาคืนมาเลยเนี่ย
วิ่งหลัง
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอยเพื่อนกูหายไปไหน
ย่ามาคือย่า
ให้มาขายธรรมะหรือขายกัญชาเนี่ย
ให้ธรรมะไงอันนี้ยา
พี่แอบเล่นโทรศัพท์
ยาอาจารย์บอกให้เด็ดยาไม่ใช่เหรอ
ไอ้บอยไปไหนไอ้ทุกคนช่วยตามหาไอ้บอยที
ไอ้บอยตายแล้ว
มีคนลงป่า
บอยตายแล้วบอยตายแล้ว
เฮ้ยอันนี้
ไม่เป็นไรหลวงพี่ยาเสร็จนี่แล้วไงต่อ
อ๋อก็มันจะมีพวกอยากย้ายในตึกอ่ะช่วยหน่อยได้ปะ
อยากย้ายในตึกโอ้โหได้หลวงพี่แต่คืนนี้หลวงพี่ต้องให้หม้อผมนะ
ได้แต่ถ้าดำมันขัดด้วยนะต้องขัดนะ
โอเคได้เลย
เดี๋ยวคนสงสัยว่าอาตมาเอาไปทำอะไร ว่าหลวงพี่
ได้เลยหลวงพี่
เนียบนะให้เนียบ
เดี๋ยวอาตมา
ใช้งานอะไรบ้างหลวงพี่
อ๋อก็ต้มยา
ยานี่หลวงพี่ไม่ต้องห่วงผมพกหม้อด้วยหลวงพี่
ยาอะไรเหรอ
เอ้ามีหม้อก็ไม่บอก
หม้อแม่พี่ไงผมขโมยมา
หลวงพี่มาหลวงพี่
หลวงพี่
นี่ตรงนี้เลย
โอ้โหโอชะแล้วกูวันนี้
ไม่สาธุด้วยล่ะตรงนี้เลย
นี่
จารย์หลวงพี่นิมนต์ครับหลวงพี่
เฮ้ย
อ่ะพี่ดีผมตักแล้วพี่อ่ะผมตักแล้วพี่อ่ะไปเอาไปเอาไปนี่นี่โต๊ะ
ขอด้วยขอด้วย
ไอ้นี่มัน
มาโต๊ะ
คนละน้ำกันนั่นน่ะ
เฮ้ยบาปนะเนี่ยไม่ชนหลวงพี่นะ
ไอ้ไม่ถูกกฎหมายหลวงพี่
อ๋อแต่บาปไงก็เองไม่
นี่ผมแจกเลยผมแจกเลยผมแจกเลย
เฮ้ยอาจารย์อยากเอาด้วยให้อาจารย์ที
ด้วย
น้ำยา
อ้าวพอด้วยนี่หว่าพอนี่
ไป
กฎหมายแล้วพอ
ขอบ้างขอบ้าง
นี่ไงนี่ไงผมพี่หยิบเลยผมพี่หยิบเลยผมแจก
พอคิดผิดนะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ให้มาอยู่วัดนี้นะ
โอ้
ยังไม่ได้จะขวดเร็วมา
นี่ไงเอาไปเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อน
จะเทน้ำแข็งเยอะนะมึงมันเสียรสชาติ
เป็นยังไง
นี่ไงเนี่ยร้อนๆเลยนะร้อนๆเลยผมขโมยจะหม้อจากบ้านพี่ ร้อนๆเลย
อันนี้แล้วคือหม้อนี่ใครทำอ่ะ
ฮะหม้อแม่พี่ดีมผมมันปรุงไว้อยู่แล้วมันสำเร็จรูป
กลมก
อ้าวพออันนี้เป็นเฮลบอยเขียวครับ
ใช่ไอ้บอย
เฮลบอยเขียวใส่ยา
ไม่กินมันไม่หวานเลย
มันเป็นหญ้าหวานไงหญ้าหวานหญ้าหวานเขียว
เอ้ยโอ้ย
นี่ผม
น้ำหญ้าหวานน้ำหญ้าหวานน้ำหญ้าหวาน
เอามีเห็ดเนี่ยเอาไป
จานนึงเปิดไมค์เปล่าจาน
ไมเนอร์นะ
เดินไม่ไหวแล้วพี่
โอ้สุดยอดไปเลยว่ะแม่ง
สู้ๆนะพี่
เก็บไว้ในกล่องด้วยเนี่ยเผื่อหลวงพี่อยากได้ต่อเก็บไว้ใน
ลวงดำสึกกันเถอะพรุ่งนี้
อ๋อทำไมวันนี้พระมันใหญ่จังเลย
นี้ไม่ได้นะ
ใช่พระมันใหญ่แต่
โอ้ผอก็เอาพวกผมไม่อยู่หรอกไปโท
มันฟินมากเลยพี่
ผอควรไล่ออกไหม
ก็ไล่ออกก็ดีนะ
ไล่ออกทำไม อาจารย์มันก็อยู่ไอ้ห่าอย่าให้กูฟ้อง
เพื่อนผมหายไปไหนหมดเนี่ย
ตายหมดแล้ว
ทำไม
ดูมายากลนะดูมายากลนะ
ไหนครับ เฮ้ยหลวงพี่ไม่ใช่หลวงพี่ครูทำได้ยังไงอะ
กูเป็นนักมายากล
อะไรอะ
ตีนกตีนก
เดี๋ยวอาตมาอีกแล้วอาตมาทำอะไรผิด
กู
อย่าตีนก
อ๋อโอเค
เลี้ยงยากอยู่
ไม่ตีนกก็ได้
ขับนกมาทำนกแกดีกว่าพี่ผมว่าเอานกผมว่านกหม้อดีกว่า
ฆ่าสัตว์ในวัด
อาตมาชอบกินนกแก้วผัดเผ็ด
ไปพี่ไม่ไปผมไปนะ
ไปแล้วไป
ด้วย
ไปก่อนเลย
ไปผมไป
ตามไปจะเนอร์ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
กูบินด้วยไอ้เหี้ย